สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ Mine Frost TV นะครับโอ้ไม่ได้ถ่ายตั้งนาน เย่ เดี๋ยวแป๊บนึง หลายคนสงสัยกันอยู่แล้วล่ะทำไมหน้าผมถึงเป็นแบบนี้ <laughs> ขาวจั๊วะเลยครับ อันนี้คือผมแต่ง skin ใหม่นะครับ และพอดี ตอนนี้วันศุกร์ว่างๆ ไม่มีอะไรทำเพื่อนก็ไม่ เล่นกันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เล่นเกม Point Blank นะครับ PB นะครับ โอเค <coughs> วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ ถามว่าทำไมต้องเริ่มเล่นใหม่นะครับ ก็เป็นเพราะว่า ไอ้จำแมปไอ้เริ่มแรกเลยได้ไหมไอ้ที่มันนานมาแล้วอะ ที่ผมกำลังทำเสียงแบบ สวัสดีนะครับ <laughs> นั่นนะ คือผมไม่ได้ backup เอาไว้แล้วเปลี่ยนคอมใหม่ก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ ความจริงก็จะเริ่มตอนเวอร์ชัน ใหม่ออกนะอันนี้เวอร์ชัน 1.7 เวอร์ชันเก่า โอเค อย่ามัวรอช้า เวลาไม่เคยวาลีเวลาวาลีอะไรนะ วาลีเวลาไม่เคยรอใครไม่รู้จำไม่ได้ อะไรเนี่ย อ๋อ เพื่อนผม สงกรานต์ไปไหนกันบ้าง โอเคนะครับ ปรับก่อน ไม่อยากให้คอมมันแหลก โอเคครับ มาเริ่มกันเลยละกัน ถ้าเวอร์ชันใหม่มาก็ remap ใหม่ โอเคนะครับ อย่างแรกในการเอาชีวิตรอดก็คือตัดไม้มันเป็นสัจธรรมนะครับ ว้าว นั่นครับ Creeper ของเรานั่นเอง เราจะยังไม่ไปตรงนั้น สเกลก็มีลาวาซะด้วย ช่างเถอะ มาตัดไม้กันก่อน ต่อยไม้นะครับ อันนี้คือ สิ่งเริ่มแรกในการเล่น Minecraft เลย <coughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นการเอาชีวิตรอดในคืนแรก ของผมที่สนุกกว่าอันแรกแล้วกันนะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึง ชอบกันจังเลยไอ้เอาชีวิตรอดในคืนแรกแบบเริ่มแรกของผมเลยอะ เสียงไมค์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ พูดก็เหมือนจะหลับ แต่ก็กดไลค์เยอะที่สุด แล้วก็ยอดวิวเยอะที่สุดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย คนที่ว่า Minecraft ว่าเป็นเกมปัญญาอ่อนอะไรนั่นอ่ะ อย่าไปสนใจเขามากแล้วกันนะครับ อันนั้นมันนานมาแล้ว ถามว่า ที่เขาพูดอ่ะจริงไหม มันก็จริงนะ Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ย เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ ถ้าเอาจริงๆเลยนะ มันก็ไม่ได้หรอก มันก็ถ้าเกิดทำตามมันก็ยื้อไปได้สัก ครึ่งชั่วโมง <laughs> น่าจะสัก 2-3 วันนะ ถ้าเกิดเอาชีวิตรอดตาม Minecraft อะ แต่เขาก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นนะ เพราะว่าเกมมันก็คือเกมนั่นแหละ คนเล่นที่บอกว่าเอาชีวิตรอดได้ด้วย Minecraft มันก็ แล้วแต่เขาจะคิดแล้วกัน นะครับ แต่ผมยังไงผมก็ยังชอบเล่น Minecraft อยู่ โอเค พูดมากอะ สิ่งแรกนะครับในการทำ <coughs> ในวันแรกที่ เราสร้าง World มานะครับ คือตัดไม้ แล้วก็ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ต้อง <coughs> ใครที่เพิ่งเริ่มแรกเลยมาดูคลิปนี้นะครับ ต้องดูนะครับเนี่ย ไอ้สี่เหลี่ยมสีขาวๆเนี่ย มันคือดวงอาทิตย์ ก็ดูนะว่ามันเริ่มไปทางไหน มันเริ่มไปทางนี้ใช่ไหม ดูให้มัน ลงประมาณเนี้ย ประมาณนี้เราก็ขุดถ้ำได้แล้วล่ะ เฮ้ย ฟักทอง แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาเริ่มกันต่อ เมื่อกี้น้องผมเรียกนะครับ นี่ฟักทองเราได้มาแล้ว คืนแรกเราได้ฟักทองแล้ว แจ๋วจริงๆเลย โอเค ตอนนี้เราได้ไม้มา 32 ละ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดี ผมแนะนำนะในคืนแรกให้เราสร้างบ้านใต้ดิน ใช้สูตรเดิม ผมยังจำได้อยู่ อันนั้นคือทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศตะวันออก นี่ก็ทิศเหนือ เราไปแถวนั้นกันดีกว่า ใครที่มาดูใหม่ ก็สงสัยอีกว่าทำไมต้องดูทิศด้วย เพราะว่าผมเป็นคนเชื่อ ในไสยศาสตร์นะครับ เป็นคนไม่ใช่ไสยศาสตร์อะ คือความเชื่อของคนโบราณเขา ถ้านอนเอาหันหัวไปทาง สร้างบ้านให้หันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือหรือทิศ ตะวันออกก็ได้ อันนั้น ทิศตะวันออกนี่ทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศเหนือ ทิศเหนือเราสร้างไงดี เอา เล่นเจาะตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ดีอ่ะ เรื่องมาก นี่คือความเรื่องมากเลยทำให้เราสร้างบ้านได้ อู้ ป่าไม้เนื้อขาว ไอ้ความเรื่องมากจะทำให้เราสร้างบ้านได้ ตึกๆแน่เลย ไม่เป็นไรอ่ะ เจาะตรงนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยย้ายบ้าน ยังไงอ่ะ ภาคนี้ถ้าเกิดเวอร์ชัน 1.8 ยังไม่ออกก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านไม้แล้วกันนะ ไม่เหมือนภาคที่แล้ว มีดินก็เก็บไว้นะครับ ดินนี่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ แหม ไอ้เราก็ผมขาวนะ สกินเดิมก็ดีอยู่ละ ไม่ต้องเน้นสวยอะไรมาก เดี๋ยวภาคหน้าเปลี่ยนแล้วกัน โอเคนะ ลืมบอกเลย Minecraft เนี่ย ในตัวเรานะ ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย อย่างต่อไปที่เราต้องทำคือ crafting table นะครับ ตัว craft ให้เราเอาไม้เนี่ยที่เราต่อยอะวางไว้ เสร็จเราดึงนี่ออกมาจะได้4แล้วก็มาวางเต็ม ในตัวเราจะเป็นช่อง craft 4อีก2คูณ2นะครับ แต่พอเรา craft มาแล้วคลิกขวาที่พื้นปึ๊ก คลิกขวาไปที่ตัว craft ช่อง craft มันจะกลายเป็น3คูณ3นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราจะมาทำประตูกัน <coughs> ประตูก็เอาไม้เนี่ยวางไว้แล้วเราจะได้ wooden plank เสร็จแล้วเราก็วางไปเลย ให้มันเป็นอย่างนี้ เราจะได้ wooden door มาก็คือประตู และเราขุด4บล็อก แล้วก็ทำอีก วางปรืด ออกมา พ่อโทรมาครับแป๊บหนึ่ง โอเค มากลับมาละ ช่วงนี้เดี๋ยวอาจจะตัดคลิปเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าถ่ายตอนที่พ่อกับแม่กลับมาจากการทำจาก งานพอดี ตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้านครับ ไม่บอกว่าหมู่บ้านไหน โอเค พอเราครับได้ประตูเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็คลิกขวาที่พื้นปึกปึก เราจะได้งี้มา แล้วก็คลิกขวามันจะเปิดประตู คลิกขวาอีกทีมันจะเป็นปิดประตูนะ แหมเราจะพูดเร็วไปไหนเนี่ย เราจะย้าย crafting table เข้ามาในบ้านเสร็จแล้วเราก็คลิกขวาวางไว้ โอ๊ย เดี๋ยว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาขยายบ้านกัน ปล่อยไปเลย ไอ้ดินเนี่ยมันจะต่อยได้ใช่ไหม แต่ไอ้สีเทาๆเนี่ยมันจะต่อยนานมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน ที่สร้าง Minecraft เขาจึง สร้างไอเทมอันนี้มา เอา wooden plank มาก่อน เสร็จแล้ว อะไรนะ wooden plank มาวางไว้ 2 อันพอ จะได้ stick มา อีกอันนึง เสร็จแล้ว stick เนี่ยให้เราวางเหมือนไอ้ wooden plank เมื่อกี้เลย แต่วางไว้2อันนี้ จากนั้น wooden plank มาอีก3อันวางไว้ข้างบน จะกลายเป็น wooden pickaxe หรือที่ขุดหินหรืออะไร พูดไม่ถูกอะ แต่ลักษณะการ craft ของ Minecraft ก็คือน่ะ อันนี้คือไม้ใช่ไหมนี่ อันนี้ที่ขุดก็ ข้างบนนะครับ มันจะ craft ได้ง่าย นะครับ จากนั้นเราก็ขุด มันจะขุดเร็วขึ้นนะครับ 3 4 5 6 7 8 โอเค จากนั้นนะครับ เราขุดหินมาจะได้ cobblestone เราก็มาวางไว้เลย แบบนี้ วนรอบเหลือช่องว่างไว้ตรงกลาง เราจะได้เตาเผามา เตาเผาก็ มีช่องว่างตรงกลางใช่ไหม อันนี้ จากนั้นเราก็คลิกวางไปเลย <coughs> จะได้แบบนี้มา ให้เราคลิกเข้าไปเหมือน crafting table จากนั้นนะครับ เราเอาไม้มาวางไว้ข้างบนอันนึง ข้างล่างอันนึง อันนี้ จะเป็นการเผาไม้นะครับ พอไม้เผา เสร็จปุ๊บ จะกลายเป็น charcoal นะครับ โดนัท charcoal ของเรานั่นเอง สีดำนะครับ ไม่ใช่ละ charcoal ก็คือถ่านไม้ ถ่านไม้ จะให้แสงสว่างนะครับ อีจะเอาไป craft เป็น torch นะครับ torch ก็เอาไว้ให้แสงสว่างแก่ชีวิต เราก็วางไป แบบนี้นะครับ ดึงออกมาจะได้ torch มา ต้องรอให้ไอ้เนี่ยเผาเสร็จก่อน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ มีซอมบี้มาเต็มเลย โอเค มันมืดอย่างนี้ใช่ไหม ให้เราเลือกมาที่ท็อต จากนั้นคลิกขวาตรงไหนก็ได้ ปึ๊ก มันจะสว่างขึ้นนะครับ โอเค <coughs> ใครมีไอ้นี้เหลืออยู่ก็ใช้ไปนะครับ ประหยัดของหน่อย Minecraft ต้องเรียนรู้การประหยัดของ เราจะขุดไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่ เพราะ เราตั้งเป้าหมายกับตัวเองไว้แล้วว่า <coughs> ตอนเล่นในภาคนี้เราจะสร้างบ้านไม้นะครับ ความจริงคลิปภาคที่แล้ว 1.7 นี่แหละ สร้างไว้แล้วนะ แต่ว่า เราไม่ได้ย้ายไปอยู่ สวัสดีไก่ มาเป็นอาหารไหม เดี๋ยวเราก็จะหิวแล้วเนี่ย มาแล้ว เราเลย เราจะยังเก็บมันไว้อยู่ โอเค อันนี้ใช่ไหมครับ มันเหมือนคล้ายๆดินเนี่ยแหละ แต่คือมันจะมีคุณสมบัติคือ ร่วงได้นะครับ เขาเรียกว่ากาเวล หรือแปลเป็นภาษาไทยก็ ก้อนกรวดนะครับ แล้วเวลาขุดเนี่ยมันก็ช้าใช่ไหม แต่กาเวลเนี่ย ให้เราเลื่อนมาที่ท็อต นี่ต้องอาศัยความไวนิดนึงครับ ต่อยบล็อกข้างล่างคลิกขวาเลย นี่ เวลากาเวลข้างบนนะครับ หล่นลงมาใส่ท็อตเนี่ย มันจะแตกในทันที ก็จะเป็นการประหยัดเวลาเนี่ยของเราในการขุดนะครับ ต่อยออก นี่ไม่ทัน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ